สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรราคา หนึ่งร้อย บาทแบบที่ สิบห้า รุ่น สอง เป็นธนบัตรหมวดเสริมพิเศษนะคะ คือหมวดพอพานและหมวดเอสค่ะ ที่สำคัญคือเลขสวยด้วยนะคะ เลขตองเก้าค่ะ ธนบัตรใบนี้เพิ่งได้มานะคะ ได้มาจากการใช้จ่ายตามท้องตลาดนี่แหละค่ะ สภาพนะคะ ก็คือผ่านการใช้งานมาเยอะเลยค่ะ ธนบัตรหมวดพอพานหรือหมวดเอสนะคะ คือธนบัตรที่พิมพ์แทนธนบัตรที่เสีย โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบและตัดธนบัตรเป็นแหนบๆแล้วนะคะ แต่ยังมีธนบัตรบางฉบับที่ไม่สมบูรณ์ พิมพ์ไม่ชัดหรือเคลื่อน และจะใช้หมวดพอพานหรือหมวดเอสมาแทรกแทนธนบัตรฉบับที่เสียค่ะ หมวดพอพานหรือหมวดเอสจึงเป็นหมวดเสริมพิเศษที่เกิดจากธนบัตรเสีย ซึ่งผ่านการตรวจสอบและตัดแหนบแล้ว จะใช้พอพานหรือเอสมาแทรกแทนธนบัตรฉบับที่เสียค่ะ หมวดเสริมพิเศษนี้จึงพบได้น้อย เป็นหมวดที่หายากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เงินโบราณนะคะ เรามาชมธนบัตรกันค่ะ นะคะ หมวดพอพานหรือหมวดเอสนะคะ และมีอีกใบหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ก็คือ หมวดเอสค่ะ ก็คือเป็นธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ และวันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกใบนะคะ ก็คือ ธนบัตรราคา หนึ่งร้อย บาท แบบที่ สิบห้า รุ่น สอง ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ